ว่าไงคะคุณหนู
นี่แน่
ว้ายคุณมิลิน ทำแบบนี้ได้ยังไงคะ นี่มันโทรศัพท์ของคุณหญิงนี่คะ
ใช่ แล้วเธอจะมายุ่งอะไรด้วย
เออคือว่า
ยายแม่บ้าน ยายแม่บ้าน
ค่ะคุณหญิง
เด็ก แกเห็นโทรศัพท์ฉันไหม
เออคือว่า
หูหนวกหรือไง ไม่ได้ยินที่ฉันถามเหรอ
หนูเห็นพี่เขาเอาไปค่ะ
คุณมิลินคะ คุณมิลินเป็นคนโยนโทรศัพท์ลงไป ทำไมต้องใส่ร้ายฉันด้วยคะ
หนูเปล่านะ นี่แน่ นี่แน่
นี่ แกกล้าดีไงมาใส่ร้ายลูกฉัน แกโทรศัพท์ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้ว่าแกไปขายแล้ว บอกให้เอาออกมาไงไหน แกแกขายแล้วใช่ไหม
หนูเห็นพี่เขาทิ้งไว้ในถังน้ำอะค่ะ
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
คุณมิลินคะ คุณมิลินเป็นคนโยนทิ้งลงไป ทำไมต้องมาใส่ร้ายพี่ด้วย
อีนางบ้า แกรีบตามฉันเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณผู้หญิง มิลิน ทำไมต้องใส่ร้ายพี่ด้วย
นิลินขอโทษค่ะ นิลินกลัวโดนแม่ตี ก็เลยต้องใส่ร้ายพี่ คือว่าหนู
คือว่าอะไรคะ
ฉันเรียกแกตั้งนาน ทำไมเพิ่งมา ดูสิ โทรศัพท์ฉันพังหมดแล้ว แกคอยดูนะ ฉันจะหาเงินเดือนแก แล้วเดือนหน้าเนี่ย แกก็ไม่ต้องมาทำงานอีก ฉันไล่แกออก
คุณผู้หญิงคะ คือว่าฉัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากฟังแกอธิบาย ยังไงนะ ฉันก็จะไล่แกออก
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ คุณผู้หญิงกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ
ฮะ เข้าใจผิด ไหนแกลองแก้ตัวมาสิ ฉันจะคอยดูว่าแกจะแก้ตัวยังไง
คือว่า
คือว่า พูดไม่ออกหรือไง หรือจะให้ฉันแจ้งความ
แม่ อย่าแจ้งความเลยนะคะ โทรศัพท์ของแม่ หนูเป็นคนทำเองค่ะ
นี่มิลินลูก หนูกล้าดีไงมาโยนโทรศัพท์แม่ฮะ ฮะ
หนูเกลียดโทรศัพท์ หนูไม่ชอบเวลาที่แม่เล่นโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์ทำให้แม่ไม่เคยสนใจหนูเลย ไม่เคยเล่นกับหนูเลย แม่คะ สอนการบ้านหนูหน่อย แม่ โอ๊ย แม่คะ หนูอยากกินไอติม แม่ แม่คะ แม่คลอดน้องให้หนูหน่อยได้ไหม หนูจะได้มีเพื่อนเล่น แม่ สนใจหนูหน่อย หนูเกลียดโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์ทำให้แม่ไม่เคยมีเวลาเล่นกับหนูเลย เพราะโทรศัพท์ทำให้แม่ ไม่เคยรักหนู ไม่เคยสนใจหนู เพราะโทรศัพท์ทำให้หนูไม่มีตัวตนในสายตาแม่ หนูเลยโยนทิ้งค่ะ
มิลินลูก แม่ขอโทษนะ แม่ไม่คิดว่า แม่จะไม่สนใจลูกขนาดนี้ ตอนนี้แม่รู้ตัวแล้ว แม่ขอโทษนะคะ แม่สัญญาว่า ต่อไปนี้ แม่จะเล่นกับลูก แม่จะเอาใจใส่ลูก ให้มากกว่าโทรศัพท์นะคะ
จริงเหรอคะแม่
จริงสิ แม่สัญญานะคะ
นานนานที่เราได้เจอกันหลายความทรงจำยังผูกพัน ทำให้ฉันแน่ใจว่าเธอคือคนที่รอ นานนานที่เราได้ผ่านพ้นทั้งร้ายและดีผสมกันคลุกเคล้าให้กลายเป็นรักที่แท้จริง ดังฟ้า
สิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิต คืออะไรกันแน่ บางคนบอกว่า ความรัก คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต มีความรัก ชีวิตถึงจะมีความสุข แต่บางคนกลับบอกว่า เงินทอง คือสิ่งสำคัญในชีวิต วันนี้พวกแกอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะฉันเลี้ยงเอง มีเงินทอง ก็จะมีเพื่อนฝูง ชีวิตถึงจะมีความสุข บางคนกลับบอกว่า ต้องมีหน้าที่การงานที่มั่นคง คือสิ่งสำคัญในชีวิต
นี่ครับ
วางเลย มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ชีวิตถึงจะมีความสุข แต่สำหรับฉัน สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
ไป
คือ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday เทียนอะ Happy birthday Happy birthday to you แกถึงว่ามันจะเล็กนิดนึงแต่ว่าถ้าอนาคตพวกเรามีเงินนะเราจะซื้อแบบใหญ่ๆแบบสามสี่ชั้นแล้วก็มีแบบ เขาเรียกอะไรอะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ตรงกลางเลยนะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้แกกินอะไรเนี่ยฉันจะทำให้สุดฝีมือไปเลย
มามามาที่ฐานกันที่ฐานกัน โอ้ กินอะไรเข้าไปเนี่ย
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตฉัน คือการมีเพื่อนดีๆ เพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุข เพื่อนที่เข้าใจเราทุกอย่าง นี่แหละ สิ่งสำคัญในชีวิตของฉัน แล้วสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณล่ะ คืออะไร
ตกใจหมดเลย
มาทำอะไรคะ
ค่าข้าวแม่หนูเท่าไหร่หรอคะ
หนูจะมาเช็คบิลเหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูมีเงินเหรอ
หนูมีเงินออมค่ะ หนูออมมาทั้งปีเลยนะ
แล้วทำไมไม่ให้คุณแม่มาจ่ายเองล่ะคะ
คือว่าบริษัทของแม่ล้มละลายค่ะ หนูรู้ว่าแม่เลี้ยงเพื่อนๆกินข้าว เพราะไม่อยากขายหน้า หนูกลัวว่าแม่จะไม่มีเงินจ่ายค่าข้าว หนูก็เลยเอาเงินออมมาจ่ายค่าข้าวแทนค่ะ
ลินมาทำอะไรลูก กินข้าวได้แล้ว
ค่ะแม่
ไปไหนมาคะ
สวัสดีลุงลุงหรือยัง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ เจ๊คะ เราก็ รู้จักกันมาสักพักแล้ว ค่าข้าวมื้อนี้ ฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะ
ค่าข้าวมื้อนี้มีคนจ่ายแล้วค่ะ
ใครเป็นคนจ่ายเหรอคะ
ลูกสาวของคุณเป็นคนจ่ายค่ะ
เขาเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
เห็นน้องเขาบอกว่า เป็นเงินเก็บของเขาทั้งปี เขากลัวว่าคุณจะขายหน้าไม่มีเงินจ่าย ก็เลย มาชิงจ่ายก่อนนะคะ ความจริงแล้วลูก รักเรามากกว่าที่เราคิดนะคะ ถึงแม้อายุเขาจะน้อย แต่ความรัก ความเอาใจใส่ของพวกเขา มากเกินกว่าที่เราคาดคิดนะคะ ดังนั้น คุณควรรักลูกให้มากขึ้นนะคะ
เย้ถึงบ้านสักที วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
จริงเหรอคะโกหกแม่หรือเปล่า มิลินลูก พรุ่งนี้หนูอยากกินอะไรเนี่ยหนูบอกแม่ได้เลยนะคะต่อไปนี้ถ้าหนูอยากกินอะไรหนูบอกแม่แม่จะทำให้กินทุกอย่างเลยโอเคไหม
ค่ะแม่
แม่รักหนูนะคะ
วันนี้แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมแม่พูดแปลกๆจัง
แม่ก็เป็นแม่ของหนูไง แม่ขอบคุณหนูนะ แล้วก็ ขอบคุณสวรรค์ ที่ทำให้เราสองแม่ลูกได้มาเจอกัน แม่ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำให้หนูต้องมาลำบากกับแม่ แม่สัญญานะว่าต่อไปนี้ แม่จะไม่หมดหวังกับชีวิต และแม่เนี่ยก็จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ดีไหมคะ
รักหนูนะคะ หนูก็รักแม่นะคะ
ค่ะ ดีของแม่ อยากไปไหนไหมแม่พาไปเที่ยว
นานนานที่เราได้เจอกันหลายความทรงจำยังผูกพัน
แท็กซี่ไหมครับแท็กซี่ แท็กซี่ไหม
พี่คะ สวัสดีค่ะ ไปสนามบินคิดเท่าไหร่คะ
สามร้อยน้อง
ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นรถแล้วก็ออกรถได้เลย
ค่ะ
จะไปไม่ไปเนี่ย
ไปค่ะ ไปเลยไหมคะพี่
จะรีบร้อนอะไรคนสวย จ่ายเงินมันก่อน
ค่ะ สามร้อยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
พี่ไม่มีทอนอ่ะสแกนได้ไหม
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปเลยไหมคะ
เออ คนสวย พี่ขอรับจอยรับลูกค้าเพิ่มอีกสักสองคนนะจะรีบออกรถให้เลย
ได้ค่ะ
แท็กซี่ไหมครับ น้องไปสนามบินไหมสองร้อยห้าสิบ เออ งั้นพี่ให้สองร้อยแล้วกัน สนามบินไหมครับ ไปสนามบินไหมครับ แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ไหมครับไปสนามบิน คนมันหายไปไหนหมดวะ
พี่ หนูรอมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ ทำไมยังไม่ออกรถอีกอะ
ใจเย็นสิน้อง พี่ขอรับลูกค้าเพิ่มอีกสักสองคนพี่ก็จะออกรถให้แล้ว นี่ พี่ก็ทำงานลำบากเหมือนกันเข้าใจกันหน่อยสิ
แต่ว่าถ้าพี่ไม่ออกรถเนี่ย หนูไม่ทันไฟนะพี่ หนูตกเครื่องแน่ งั้นเอาอย่างนี้ไหม พี่คืนเงินให้หนูแล้วก็เดี๋ยวหนูอะเรียกรถคันใหม่
โทษนะน้อง คืนไม่ได้อะ รถพี่มันเป็นรถเหมา กดคิวไปแล้วจะให้คืนได้ไง
พี่มั่นใจนะว่าพี่จะไม่คืน
ไม่คืน ถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา ตำรวจก็พวกกูทั้งนั้น
ถ้าพี่ไม่คืนหนูโทรแล้วนะ
เอาเลย ตามสบายเลยน้อง
ไปแกขึ้นเครื่องหรือยัง
ยังไม่ได้ไปเลยแก คนขับรถไม่ยอมออกรถแล้วก็ไม่ยอมคืนเงินฉันด้วย
ส่ง location มา
เค
แท็กซี่ไหมครับ ไปสนามบินไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่ ไปสนามบินไหมคะ
ไปสิจ๊ะไปอยู่แล้ว
อ่ะพอดีฉันรีบอะค่ะงั้นฉันขอเหมารถนะคะ
ใจสิจ๊ะคนสวยแต่เหมารถนี่สองพันนะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาสองพันนะคะ อ้าวพี่ ทำไมในรถยังมีลูกค้าคนอื่นอีกล่ะ
น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวซอยข้างหน้าพี่จะปล่อยเขาลงแล้ว
ไม่ได้ค่ะพี่ที่ฉันเหมารถก็เพราะว่าฉันไม่อยากนั่งกับคนอื่น ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เหมาละ
เออน้อง เดี๋ยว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  งั้นเอางี้นะ เออ น้อง เดี๋ยวน้องเรียกรถคันอื่นนะเดี๋ยวพี่คืนเงินให้
โหพี่หนูเสียเวลาเยอะขนาดนี้มาบอกให้หนูเปลี่ยนรถคันใหม่แน่นะ หนูไม่เปลี่ยน
พี่สรุปจะเอายังไงแน่ ถ้าพี่ไม่ไปเนี่ยฉันจะได้เรียกรถคันอื่นนี่ก็เลทเวลาฉันมามากแล้วนะ
ใจเย็นสิครับคนสวย น้องเอางี้เดี๋ยวพี่คืนเงินให้สองเท่าเลย
ก็ได้
เรียบร้อยครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับ เออแต่ก่อนอื่น ขอจ่ายค่ารถให้ผมก่อนนะครับ
เออ ได้สิคะ เออพี่คะแป๊บนึงนะคะขอรับสายก่อน
อ๋อครับ
ฮัลโหล อะไรนะ ยกเลิกการประชุม โอ้ ดีนะที่ฉันกำลังจะออกรถอะ ไม่งั้นฉันเสียค่ารถฟรีตั้งสองพัน เออ พี่คะเออฉันไม่ไปแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนครับคนสวยคนสวย น้อง น้อง
เยี่ยม เป็นไงแผนฉัน สุดยอด สะใจอ่ะ
น้อง โอ้ย ไม่น่าโลภมากเลยกู